สวัสดีครับผมชัย EUROX เพื่อนแท้ช่างครับวันนี้เราจะมาแนะนำนะครับสินค้าขายดีนะครับเป็นเครื่องเชื่อม EUROX MIG MMA สองห้าศูนย์ ตัวนี้เป็นตัว Pro นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัว Pro มีอะไรเด่นไปกับตัวเก่านะครับผมนี่เลยเรามาดูตรงนี้เลยสายเชื่อมเห็นไหมครับสายเชื่อมเนี่ยมีความยาวถึงสามเมตรนะครับและที่สำคัญนะครับเป็นสายแบบปลดไวนะครับตัวนี้เหมาะกับงานอะไรเหมาะกับงานที่มีชิ้นงานขนาดใหญ่เช่นลูกกรงนะครับหรือจะเป็นโครงหลังคาขึ้นที่สูงครับเนื่องจากมีสายที่ยาวเพิ่มมากขึ้นนะครับทำให้เราสามารถใช้งานได้สะดวกสบายขึ้นนะครับและจุดเด่นของเขานะครับคือสายแบบปลดไวนะครับสายแบบปลดไวเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันวิธีใช้นะเพียงแค่เสียบและบิด นะครับ ต่อสายเข้าตรงนี้ นี่เลยง่ายๆก็สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกสบายเลยนะครับผม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะคะ และอย่าลืมติดตามคอนเทนต์วิดีโอของช่องของเราด้วยนะคะ